สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตามไปดูย่าพากับป้าออนเกี่ยวข้าวกันนะคะ เราจะเกี่ยวทางใต้นู่นก่อนเนาะค่อยมาเกี่ยวไร่นี้นะคะ แปลงนี้นะคะ
ไปเลาะทางใต้
ในจักมัดละเบ้เกี่ยวข้าว
ว่าได้หลายแล้วได้
หลายมัดแล้ว
ป้าอ้อนพวกเจ้าได้จะฟอนได้สองบ่
ไม่สามสี่ก้อนนะคุณแม่เลย
คือกองก้อยนี่ตัวเกี่ยวเขาก็ได้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนตอนนี้สิบ่ายโมงแล้ว
กิน
เกี่ยว
มันหยังดอกเพื่อสิมา
ข้าวแล้วลงไปรอทางใต้บัดนี้
ลงคลิปอีกก็โดนเตียวอยู่เพื่อสิตั้ง
เห็นเขาเม็ดดำว่าเขากำ
มันออกมาดำๆเลย
เอากินกินเบ้
อีเบียคือบ่อยากสัน
บ่อยากบ่
เออบ่อยากอีหลีเลย
กินแน่ มันเที่ยงแล้วกินข้าวให้ตรงเวลา
กินก่อน มาดะแม่
เดี๋ยวสิเป็นโรคกระเพาะบ่ถอนหอดเกิบ เอาหมวกเอาออกในเบ้เอ้ยกินข้าว
ขนมกินก่อนหนึงโอ้ยมื้อเช้าก็กินกับไข่อันนั้นแหละไข่พะโล้
กับข้าว ปิ้งไก่
มกหนูพี่น้องเอ้ยมาเด้อ FC เอ้ย
มกหนูแซ่บๆแต่บ่มีผักใส่
มันเขาอยู่ท้องหน้า นี่จะเท่าตู
ของหวานนะคะ
มันมีอัน
ขนมหวาน ใส่แต่อันผักหอม
เอามาผีใช่ป่ะมาคือซึมผม
แซ่บคือเก่า ฮะ เอออย่าขมหน่อยนึง
มองหนู
มันมีสองหมก ไว้โผหมกหนึ่ง ให้นี่พ่อเกี่ยวหรอบอกให้ข้างหน้านี่
พอแล้วอีแมว
พอแล้ว
พอแล้ว
แต่ว่าไปดึงข้างล่างมาสะก่อนพูด
ลุยน้ำเกี่ยวบ่เบะ ใครแต่มีบูดเนาะโอ้ข่อยคือบ่มีบูดบัดนี้เบะ ลุยน้ำเลยบ่
โอ้ยมุดกระสิตายลมตายหัวจะมาถอดออก
บ่
ต้องตีนหัวแล้วมา
น้ำยังเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลุยน้ำเกี่ยวข้าวนะคะ กินข้าวก่อนสิบ่ายโมงแล้วกินข้าวเราจะลุยต่อ มาแม่ปะอ่อน
โอ้ยาผ้าคือเหยียบ
กินข้าวอิ่มแล้วก็เคี้ยวหมากนะคะ
ไม่ยาผ้าได้เบิ่งเด้อ
เคี้ยวหมากแล้วค่อยไปลุยต่อนะคะ
นั่งให้เต็มหมดเลย
ไปลุยกันค่ะเกี่ยวข้าวนะคะกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ไปเกี่ยวให้ไต่ๆบ่เบ๊ะ อันนี้พ่อเมาแล้วบ่ดิเบ๊ะ อันนี้พ่อเมาแล้วเฮ็ดข้าวเมา
ต้นนี้ออกมันก็ไม่ข้าง
นี่ บ่แก่เกินไปบ่เบ๊ะ เฮ็ดข้าวเมาพอดีเลยเนาะ เป็นทางรถไถนะคะ เอาก็เลยอันเขามันก็เลยใหญ่บ่ทอกัน อู้งามงามมาก เม็ดมันงามมาก อุ้ย เข่าสั่งหลอดนี่สูงท่วมหัวเขาเลย ผสมนะคะ ข้าวดอกับข้าวกลางผสมกัน นี่บอกแล้วดำห่างๆแบบนี้แหละมันจะงามเขานะ ตาสะอ่อนเนาะ เบะหมากเขาเนาะ นี่บอกพอดีเหมา งามคักอีเดีค่ะพี่น้อง ปีนี้เขา หมากมันเบิ่งเนี่ย ปีที่แล้วแล้งนะคะ ปีนี้ข้าวงาม เพราะว่าฝนดีนะคะ ให้แล้งทุกปีก็บ่ได้แล้วเนาะค่ะ เทวดาก็สงสารเราชาวนา บ่ายโมง ตอนนี้บ่ายโมง แดดกำลังจ้า นี่เขาจะมาเกี่ยวให้นี่ ให้สุดท้าย นำทีมโดยย่าพานะคะ
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ งามแล้ว เขายังนี่เบะ
เอาอีขาว
อีขาว
เอาอีขาวดอ
อีขาวดอ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวดอนะคะ เออ แต่เม็ดมันจะใสๆ คือข้าวเจ้าเนาะพี่เนาะ
ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
ก็เลยเรียก
ข้าวขาว
ข้าวเหนียวดอขาว เพราะว่าเม็ดมันคล้ายข้าวเจ้า
เอาขาวดอ ขาวดอ
ละวางไว้ห่มนี่ละ ไปอีกบ่ โอ้ ปลา มีบ่นี่ ให้นี่
ปลาก็หลายนะวะ ฝนดี
ฝนดีเบิ่งเนี่ยครับ น้ำยังเต็มไฮ่นาอยู่ เพิ่นเกี่ยวออกแล้ว น้ำยังเต็ม แม่สุดไฮ่ใดนี่นะ อ๋อ สุดพุ่มมันบ่ ก็จะเกี่ยวแปลงนี้นะคะ
เกี่ยวไปน้ำหอมแง่หยา
อันเด็ดเขาก็เกี่ยวอยู่หม่องโฮมก่อน
มันสิหักข้อห่วง
พ่อเกี่ยวเหรอตีนี่เบะ
เออพ่อ
พอแล้วเนาะ
มึงเป็นหยังพ่อสิลงทำบกปกสูงมันไม่ลงหรอก
อืม เกี่ยวหมากมาดิ
มาแล้วสิเกี่ยว
เอาลุยเกี่ยวให้ FC ดูหน่อยยะพา
โอ้ยแน่นอน
มาวางสายๆนั่นอันได้แจเทิงๆเลยเบเนาะ
อืม
กว่าจะมาจากวัดกว่าจะทอเสือแป๊บนึงนะคะ แม่มาพ่อมาส่งแม่ประมาณเท่าไหร่ที่5 โมงเช้านี่แหละ ดูฝีมือย่าพา
เขาพอดีเกี่ยวเลย
ฟึบฟึบฟึบ
แล้วรถเกี่ยวมันก็มีทางนี่ล่ะ ทางบ่มีทางเขา เขาก็อยู่คนละหม่องละเจีย
ป๊าดเบะเกี่ยวเขาเร็วๆแป๊บเดียวเดี๋ยวมัดหนึงแล้วเดี๋ยวฟอนหนึงแล้ว เกี่ยวง่ายป่ะเบะ
เขาพอดีเกี่ยวเนาะ
เขาพอดีเกี่ยว
เออเขาดำมันก็เกี่ยว
เหยียบลงวางนะคะ
ทำเขา ว่านมันก็เกี่ยวยาก
เขาดอ อีขาว อีขาวดอ
เขาพอดีเกี่ยว
อีขาวดอ
เหนียวเด้อ
พอดีเกี่ยวง่ายจัง
เขาว่าเนี่ยมันหนาหลายอันนี้เขาดำ
แต่ใบมันยังเขียวนะเบะเนาะ มันซุ่มอ่ะเนาะ
เออ
ถ้าเคี้ยวกับหมากมันนั่นแล้วแก่แล้ว
หมามันแดงมันก็เกี่ยวแล้วเนาะ
หมากมันแดงแล้ว สวยงามมาก
เขาหลายแนวจับกัน
ผสมผสมผสานนะคะ ทางนั้นยังไม่พอเกี่ยว ข้าวมันหลายพัน
นี่แหละเขาเกี่ยวแล้ว
เรียบร้อยจะได้สองมัดละยาพา
ใบมันเกี่ยวก็ตามมันแล้วมันชุ่ม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ